สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่าน <laughs> มื้อนี้นี้ <laughs> วันนี้ไม่อยู่บ้าน โอ้ย เอาออกใกล้มืออยู่นะคะแม่ ว่าหม่มแล้วยังบ่หม่มค่ะแม่จ๋า มาเบิง มาเบิง <laughs> ล้อทางนี้ก็ไปแต่ทางนี้ ล้อทางนี้ก็ไปแต่ทางนี้ โครงสร้างหายหมดค่ะ ทิ้งไว้แต่ความทรงจำคือล้อ <laughs> เอาการเลยพี่เพชร <laughs> บัดนี้ไปไส บัดนี้ก็เป็นของฮ้างเลยค่ะแม่ ก็ยังว่าเหลือแต่ความทรงจำคือล้อนะคะ <laughs> ตัวนี้เป็นเศษค่ะแม่ เศษ <laughs> บ่มีหยังเหลือจักอย่าง <laughs> ตัวนี้สงสัยจะเป็นคัน ขาจั้งคันรถใส่ เอาหยังละเข็นหญ้าบัดนี้ เอาอะไรเข็นหญ้าให้กินแล้วบัดนี้ ไม่มี <laughs> อดหญ้าเด้อพี่เพชร อดหญ้าเด้อบัดนี้ ไม่มีอะไรเข็นหญ้าให้หนูกินแล้ว ทำลายเหมือนเศษเหล็ก เหลือแต่ความทรงจำค่ะคุณแม่ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ พ่อแม่ไม่อยู่ เหลือแต่ความทรงจำ <laughs> เป็นเศษเหล็กเลยนะคะแม่ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกไลฟ์หน้านะคะแม่จ๋า กุหลาบเป็นอาหารออนไลน์ค่ะแม่ สาวน้อย สาวบ้านป่าไปดูอ้อยมาค่ะแม่ วันนี้ไปเบิ่งอ้อยมา อิหยังก็ต้องเอาไว้ให้ไกลมือที่สุดนะคะแม่ ถ้าบ่ไกลนี่แหละ ก็เอาไว้ไกลอยู่ค่ะแม่ จ้างใดไปอยู่ถึง มาก็เห็นแต่เศษเหล็กค่ะแม่ ค่ะ สวัสดีจ้า